เรื่องของบทสนทนาหรือ conversation นะคะ บทสนทนานั้นก็คือการพูดคุยกันโดยการใช้การพูดคุยในชีวิตประจำวัน มักจะมีสำนวนและก็สแลงในการสื่อสารเหมือนกับภาษาไทยค่ะ เพียงแต่เป็นภาษาอังกฤษ มีทั้งการใช้ภาษาที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ ภาษาสุภาพหรือไม่สุภาพขึ้นอยู่กับสถานการณ์และคู่สนทนา จะเป็นการใช้ทักษะที่อยู่ในชีวิตประจำวัน และในเรื่องของความเข้าใจนี้ก็จะมาจากภาพยนตร์ ฟังเพลง อย่างนี้ก็จะสามารถเพิ่มพูนการฝึกทำข้อสอบบทสนทนาได้ค่ะ ข้อสังเกตในการทำข้อสอบบทสนทนามีดังนี้ 1. ดูสถานการณ์หรือ situation ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมไหน เช่น ในร้านอาหาร สัมภาษณ์งาน สนามบิน หรือโรงแรมนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์งาน ร้านอาหาร หรือสนามบินเนี่ย จะมีลักษณะของการพูดคุยที่เป็นทางการค่ะ เราก็จะได้เลือกภาษาที่เป็นทางการมาใช้ตอบคำถามนะคะ นอกเหนือจากดูสถานการณ์แล้วคู่สนทนานั้นน่ะมีความสัมพันธ์กันแบบไหน ถ้ามีความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ ก็จะเป็นลักษณะของตัวของนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ แต่ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด เพื่อนกับเพื่อน หรือแม่กับลูก หรือพ่อกับลูกนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะมาดูในบทสนทนาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในระหว่างพูดคุยกันเนี่ย คนที่เป็นคู่สนทนาเนี่ยได้พูดคุยกันในเรื่องอะไร เรื่องที่เป็นหัวข้อหลักในการสนทนาเราเรียกว่า main topic เช่น เป็นเรื่องของการสัมภาษณ์งาน เรื่องของชีวิตส่วนตัว ประสบการณ์การทำงาน หรือการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักในการใช้ระหว่างคู่สนทนา และจะเป็นการเลือกว่าจะเป็นภาษาที่เป็นทางการ หรือไม่เป็นทางการนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้ว ในส่วนของการทำข้อสอบบทสนทนาจำเป็นจะต้องอ่านคำถามหรือโจทย์ก่อนเสมอ จะได้ทราบว่าจะนำบทสนทนานั้นไปเติมตรงไหน โดยดูตรงประโยคที่เป็นช่องว่างเอาไว้ และที่สำคัญที่สุดคือ ส่วนของประโยคที่ให้มาก่อนหน้าหรืออยู่ด้านหลัง เพื่อดูบริบทนะคะ ว่าจะตอบคำตอบว่ายังไงในส่วนนี้ให้สังเกตหาประธานกริยากรรมด้วยนะคะ เพื่อใช้ประกอบในการหาคำตอบค่ะ คราวนี้เรามาดูแนวข้อสอบบทสนทนากันบ้างค่ะ ว่าออกแบบไหนตามมาเลยค่ะ
ถ้าเป็นปวช ปวส เหมือนที่บอกนะคะ ก็จะมีคนที่เป็นคู่สนทนาแค่ 2 ฝ่ายคือ A กับ B เท่านั้น โดยเรียงเป็นข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ไปจนถึงข้อที่ 5 A B A B ไป 5 ข้อ ส่วนถ้าเป็น ปริญญาตรีกับปริญญาโทก็จะเป็นบทสนทนาแบบยาว แล้วก็กำหนดสถานการณ์ขึ้นมาว่าเกิดขึ้นในโรงแรมจะไปจองห้องพัก เกิดขึ้นในสถานีขนส่งจะไปจองตั๋ว หรือเกิดขึ้นใน สนามบินจะไปจองตั๋วเครื่องบิน หรือเข้าไป เตรียมตัวที่จะเช็คอินเข้าไปในเครื่องบินแบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่ก็เป็นส่วนที่จะเป็นสถานการณ์ที่หลากหลายมากในการตอบนะ ส่วนใหญ่คนจะทำข้อที่เป็นบทสนทนาได้นะคะ เว้นแต่จะเป็นคำ idiom หรือเป็นบทสำนวนจริงๆ อันนั้นจะยากหน่อย แต่บทสนทนามันก็พอเดาได้จาก common sense อยู่แล้วนะคะ บทสนทนาที่เจอจะไม่ยากเท่ากับการสอบ entrance หรือ admission หรือ GAT PAT นะคะ แต่มันจะเป็นระดับที่เป็นระดับของมหาลัยอะค่ะ ที่จะใช้ถามข้อสอบที่เป็นระดับมหาลัยอะก็จะไม่ยากมาก แต่ได้ข่าวว่าปีนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงคำศัพท์ก็จะยากขึ้นนั้นก็ประมาทไม่ได้
ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของบทสนทนานะคะที่เป็นบทสนทนา2ฝ่ายค่ะ ก่อนอื่นหา keyword ที่ใช้ในบทสนทนาแต่ละแบบก่อนว่า 1. คู่สนทนาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง 2. อยู่ในสถานการณ์ไหน ในข้อสอบข้อนี้คู่สนทนาเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้จักกันนะคะ และสถานการณ์ก็คือการถามเส้นทาง หรือการถามหาสถานที่นะคะ คำถามมีอยู่ว่าแอนนาพูดกับบ๊อบว่า Excuse me, can you tell me dot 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 แอนนาถามว่า ขอโทษนะคะ ช่วยบอกฉันได้ไหมคะว่า จุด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 บ๊อบตอบว่า just turn right at the bus stop and you will see it on your left บ๊อบตอบว่า ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงป้ายรถเมล์และคุณจะเห็นมันอยู่ทางซ้ายมือของคุณ ฉะนั้นในส่วนที่เราเห็นตรงนี้ เขาต้องการถามหาอะไรบางอย่าง ซึ่งการถามหาอะไรบางอย่างนี้ มันใกล้กับ bus stop ซึ่งเป็นสถานที่คำตอบที่เราจะพอเดาได้จากข้อนี้ก็คือการหาคำที่บ่งบอกถึงสถานที่ ในตัวเลือกจะมีคำว่า when how much where และ how ดังนั้นเราสามารถตัด choice ได้เลย ถ้าเราสามารถแปลได้คร่าวๆแบบนี้ว่าเขาถามถึงสถานที่คำตอบจึงเป็น where the closest post office is ที่ทำการไปรษณีย์ที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหน เป็นสำนวนในการถามทางนะคะ ตัวที่บอกสถานที่คือ where คราวนี้เรามาดูการวิเคราะห์ข้อสอบกันบ้างนะคะ ในส่วนของการถามเส้นทาง keyword ของการอ่านในบทอ่านเนี้ยนะคะ ก็จะมีคำว่า excuse me ขอโทษด้วย tell me บอกฉัน turn เลี้ยว bus stop แปลว่าป้ายรถเมล์มีคำว่า on your left ที่แปลว่าอยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณ แสดงว่าเป็นการถามเส้นทาง มีสถานที่คือ bus stop แล้วก็เป็นการถามด้วยความสุภาพว่า excuse me แสดงว่าผู้สนทนาเนี่ยเขาไม่ได้มีความสนิทชิดเชื้อกัน นี้เรามาดูตัวเลือกกันบ้างนะคะ ว่าทำไมไม่ตอบข้อ A B หรือ D ข้อ A When I will see the closest post office เมื่อไหร่ที่ฉันจะเห็นที่ทำการไปรษณีย์ที่ใกล้ที่สุด ข้อนี้ผิดเพราะว่ามีคำว่า when เป็นการถามเรื่องเวลา ตัวโจทย์ต้องการให้ตอบในส่วนของสถานที่ ไม่ตอบข้อ B เพราะว่า B ถาม how much how much ใช้กับเงินกับเวลาที่นับไม่ได้ How much I have to walk to closest post office เท่าไหร่ที่ฉันจะต้องเดินไปถึงไปรษณีย์ที่ใกล้ที่สุด ข้อนี้จึงเป็นข้อที่ผิด ข้อ D ไม่ถูกต้องเพราะถามว่า How can I find the closest post office ฉันจะพบไปรษณีย์ที่ใกล้ที่สุดได้อย่างไร ในข้อนี้ไม่ได้ถามวิธีการนะคะ ดังนั้นจึงไม่ใช่ข้อที่ถูกต้องค่ะ คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้จึงเป็น where the closest post office is ที่ทำการไปรษณีย์ที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหน เพราะว่าแอนนาถามว่า Excuse me, can you tell me แล้วก็แทนลงไปนะคะ ด้วยคำว่า where the closest post office is
ที่ทำการไปรษณีย์ที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหน นี่ก็คือตัวอย่างของข้อสอบบทสนทนาสำหรับ 2 คนสนทนาค่ะ